วัสดีค่ะทุกคนนะคะ กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะคะ ในช่อง Leggo นะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่น้ำทิพย์นะคะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่น้ำทิพย์
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สถานีแม่กลองค่ะสถานีรถไฟนะคะ ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนค่ะชมในเรื่องของตลาดร่มหุบค่ะ แล้วก็ยังมีอีกเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันทั้งที่จังหวัดราชบุรีด้วย แต่ว่าจะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ
สถานีรถไฟแม่กลองในอดีตนะคะ จนถึงปัจจุบันค่ะ ก็ยังเป็นเส้นทางการเดินทางนะคะ เชื่อมต่อทั้งที่แม่กลองค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ มาที่มหาชัยนะคะ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็จะเก็บของค่ะ เพื่อเตรียมรอนะคะ ระหว่างที่รถไฟกำลังจะเดินทางค่ะ
โปรดขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขณะนี้ได้เวลาขบวนรถออกจากสถานีโปรดใช้ความระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่มาท่องเที่ยวนะคะ อยากเก็บบรรยากาศระมัดระวังการถ่ายรูปกันด้วยนะคะ ถ้าใครที่มานะคะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ หลังจากรถไฟผ่านไปนะคะ แม่ค้าก็จะหุบร่มกลับมาเพื่อทำการค้าขายเหมือนเดิมค่ะ รถไฟขบวนแรกออกจากสถานีบ้านแหลมถึงสถานีแม่กลองเวลา 8:30 น.ค่ะ และจอดรอผู้โดยสาร 30 นาทีนะคะ เพื่อออกจากสถานีแม่กลองไปสถานีบ้านแหลมในเวลา 9 นาฬิกาตรงค่ะ
ของสดเยอะ ครึ่งโลอ๋อเหรอคะ
กินธรรมดาได้คือทาน
นี่ขายแพ็คเท่าไหร่คะ เอาเลยเนาะ เอาไหม
อันนี้ได้ของกินสำหรับทำอาหารกันเย็นนี้แล้วนะครับ
จากนั้นนะคะเราก็จะมุ่งหน้าสู่หุบผาสวรรค์ค่ะ
ตอนนี้เราถึงไหนกัน
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้อยู่หุบผาสวรรค์ค่ะ ที่นี่ก็จะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มี
เหมือนแบบผสมผสานเรื่องของศาสนาทั้งพุทธคริสต์นะคะ แล้วก็ฮินดูค่ะ จะเป็นแบบรูปปั้นพุทธรูปต่างๆค่ะ แต่ว่าก็จะอยู่ตามเขานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันค่ะ
ป่ะ
ซึ่งทางขึ้นดูทางขึ้นนะคะ
มีกี่ขั้นครับทำกันบ้านมา
305 ขั้น แต่ถ้าไปกลับก็น่าจะต้อง710หรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอเคอ่ะปะ
ต้องลองเดินค่ะ
ลองดู
นี่ค่ะ
ก็ไม่ไกลมากหรอกเนี่ย
แต่ว่าชันมากเลยนะคะ
ไม่ไกลมากหรอก ไป
อ่ะปะเป็นทางเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนาะ
ทำไมรู้สึกไกลมากตอนขึ้น
ครับเพื่อนๆสำหรับ ตรงบริเวณนี้นะจะเป็นจุดรวมพลหลังจากที่เราขึ้นบันไดขึ้นมา อย่างชันเลยนะครับสุดท้ายเราจะมาถึงจุดรวมพลที่ จะสามารถแยกไปตามสถานที่ต่างๆได้นะครับ มันก็จะมีป้ายบอกทางอยู่ว่า เราจะไปดูที่จุดไหนนะครับแล้วก็ไปตามลูกศรที่เขาชี้ นะครับสุดท้ายเราจะกลับมาจุดนี้แล้วก็ลงไปทางเดิมนะครับ บนนี้เนี่ยจะสามารถเห็นวิว เมืองราชบุรี นะครับได้แบบ180องศาเลยเดี๋ยวเราจะมีจุดชมวิวอยู่ด้านบนอีกนะครับ เราแยกย้ายกันเพื่อจะเดินไปตามจุดต่างๆแล้วเดี๋ยวพี่จะไปทางพระบรมสารีริกธาตุนี่แล้วพี่จะเอาโดรนขึ้นไปเก็บ เนาะไปเราแยกย้ายไป
ไป
เราก็จะไปทางสักการะพระบรมสารีริกธาตุ นะครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
หายใจแรงจังเลยค่ะ แต่แค่แบบเห็นวิธีน้ำ
จุดสังเกตนะคะในการมาที่นี่ค่ะ ตามธงค่ะ เดินตามธงมานะคะ ว่าไปตรงไหนได้บ้างค่ะ เพื่อความปลอดภัยของ
ถึงแล้ว
จากนั้นนะคะเราก็จะเดินทางกลับนะคะลงมาจากบันไดสีแดงนี้นะคะอีก300กว่าขั้นค่ะ ขับรถมาเรื่อยๆค่ะตามอ่างเก็บน้ำนะคะห้วยท่าเคยค่ะเพื่อที่เราจะมาถึงมหาดไทยธารานะคะก็จะเป็นที่พักที่กางเต็นท์ของเราในวันนี้ค่ะ ส่วนใครที่จะมานะคะก็ติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็ต้องจองที่พักกันมาก่อนนะคะ เมื่อขนของลงมาแล้วค่ะเราก็จะมากางเต็นท์กันนะคะระหว่างที่กำลังตั้งแคมป์จะเห็นว่าฝนตั้งเค้ามาค่ะแล้วตอนที่กำลังตั้งแคมป์เนี่ยฝนก็ตกหนักมากๆเลยนะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะก็สวยงามเสมอเราก็มาช่วยกันล้างนะคะอาหารนะคะต่างๆแล้วก็มาเตรียมทำอาหารกันซึ่งวันนี้ค่ะเราขอนำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าบาร์บีคิวหมูไก่แล้วก็กุ้งนะคะ เริ่มตั้งแต่การจุดเตาเองเลยนะคะเตรียมเครื่องปรุงนะคะให้พร้อมค่ะหมักไก่หมักหมูนะคะแล้วก็มาเสียบไม้กันค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาบาร์บีคิวของเรานะคะ รับประทานบาร์บีคิวค่ะ พร้อมกับชมวิวสวยๆนะคะ สำหรับใครที่มีเวลาหรือว่าอยากจะพักผ่อนเราก็ยังมีในเรื่องของกิจกรรมพายเรือคายักนะคะ ให้กับทุกท่านเนี่ยได้พักผ่อนหย่อนใจกันด้วย อากาศเย็นๆค่ะ ทานอาหารค่ำนั่งคุยกันนะคะ
หลังทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ พวกเราก็ขอแยกย้ายไปพักผ่อนกันก่อนนะคะสำหรับคืนนี้ค่ะ
เริ่มต้นวันใหม่ด้วยอาหารเช้าง่ายๆนะคะ ขนมปังบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็กาแฟค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เตรียมตัวเก็บของเก็บเต็นท์นะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ค่ะ ขับรถนะคะเรียบอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยมาค่ะ เราก็แวะถ่ายรูปสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยทั้งภูเขาท้องฟ้าสายน้ำนะคะ ก็คือสวยงามมากบรรยากาศดีจริงๆเลยค่ะ สำหรับที่สุดท้ายที่เราจะพาทุกคนมาในวันนี้นะคะ ก็คืออุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันค่ะ
วันนี้นะคะก็ทั้งหมด 130 บาทค่ะ ค่าเข้าผู้ใหญ่ค่ะคนละ 20 บาทนะคะ แล้วก็ค่ารถอีก 30 บาทค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ อุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งชาติไทยประจันค่ะ แล้วก็ได้บัตรมาแล้วพร้อมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบ่อน้ำพุร้อนโป่งกระทิงข้างใน แล้วก็เดินชมลำธารค่ะ ตามมาเลยค่ะ
เขาห้ามอะไร
บ่อน้ำพุร้อนโป่งกระทิงนี้นะคะ มีทั้งบ่อแช่ส่วนตัวค่ะ บ่อแช่รวมนะคะ แล้วก็บ่อแช่เท้า
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาจบคลิปกันด้วยการแช่บ่อน้ำพุร้อนแบบนี้นะคะ ก็ใครมาค่ะมีทั้งบริการแช่เท้าแบบนี้หรือว่าเป็นบ่ออาบน้ำรวมแล้วก็บ่ออาบน้ำส่วนตัวนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าจองกันมาก่อนนะคะ ยกเว้นแช่เท้าแบบนี้ค่ะ มาตอนไหนก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ